ครับผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปที่ผมจะพูดให้ฟังนะครับก็คือครีมรีแลกซ์ นะครับครีมรีแลกซ์เป็นครีมสมุนไพรนะครับที่ประกอบด้วยสารสกัดสมุนไพรหลายๆตัวนะครับมารวมตัวกันซึ่งสารสมุนไพรแต่ละตัวจะทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับอันดับแรกก็คือสารสกัดขมิ้นชันในรูปของ Curcuminoid Curcuminoid ที่เรามีนะครับเป็น Curcuminoid ที่เราสกัดมาแล้วเนี่ยเราทำให้อยู่ในรูปของการ water soluble curcuminoid คือเป็น Curcuminoid ที่มีการปรับปรุงทำให้มันสามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้แล้วก็เกิดประโยชน์ต่อร่างกายได้จริงนะครับตัวต่อมาที่ผมมีในสารสกัดตัวนี้ก็คือสารสกัดจากเปลือกมังคุดนะครับสารสกัดจากเปลือกมังคุดตัวนี้ก็จะเป็นสารที่ช่วยยับยั้งการอักเสบนะครับแล้วตัวต่อมาคือสารสกัดจากพริก นะครับผมจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละตัวทำหน้าที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับเมื่อเราเกิดการอักเสบบริเวณของกล้ามเนื้อนะครับหรือประกอบของเอ็นหรือบริเวณของบริเวณกระดูกต่างๆก็แล้วแต่ สิ่งที่ตามมาร่างกายก็จะเกิดการ บวมของจุดอักเสบไอตัว Curcuminoid จะทำหน้าที่อันดับแรกคือไปยับยั้งการอักเสบด้วยการไปยับยั้งการหลั่งของสารไซโตไคน์เช่น interleukin นะครับหลังจากที่ Curcuminoid ยับยั้งแล้วเนี่ยเกิดการยับยั้งของ Curcuminoid ยังไม่เพียงพอร่างกายก็จะนำมาสู่ของการเกิดการอักเสบในเรื่องของการหลั่งสารพวกประเภทไขมันเช่นพวก COX-2 นะครับพอ COX-2 เราก็มีสารสกัดจากเปลือกมังคุด alpha mangostin นะครับมาช่วยยับยั้งตรงนี้ต่อนะครับนอกเหนือจากนั้นเราก็มีพริกนะครับซึ่งเป็นพริกที่เราสกัดได้เป็นพวกสารแคปไซซินสารแคปไซซินก็จะทำให้เกิดการเนี่ย circulate ของเลือดเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นทำให้ลดการอักเสบได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ช่วยลดการอาการปวดได้อีกด้วยนะครับเนื้อครีมของเราที่เราทำมานะครับเราทำในรูปของนาโนนะครับทำรูปของนาโนเนี่ยผมสัมผัสให้ดูนิดหนึ่งนะครับไอ้รูปของนาโนเนื้อครีมเราจะเป็นเนื้อครีมที่ดีมากแล้วก็กลิ่นก็จะหอมนะครับกลิ่นที่จะหอมแล้วก็มันจะสามารถซึมเข้าสู่ผิวหนังได้อย่างรวดเร็วแค่เราลูบไล้ไปปุ๊บเดียวมันก็จะซึมไปหมดแล้วนะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มันสามารถซึมลึกไปยังชั้นใต้ผิวหนังที่มันอักเสบทำให้ลดการอักเสบได้อย่างได้ผล ตัวนี้นะครับยังดีต่อพวกสัตว์แมลงสัตว์กัดต่อยผมเคยนำตัวนี้นะครับไปทดสอบที่โครงการหลวงที่ดอยอินทนนท์ ปรากฏว่าที่นั่นนะครับจะมีแมงตัวนี้เขาเรียกว่าตัวคุ้นมากัดวันนั้นนะครับคือคนมาโดนคุ้นกัดก็จะบวมเป่งแล้วก็บางคนแพ้ก็ขาจะลายไปทั้งขาเลยนะครับหลังจากนั้นผมได้เอานำครีมตัวนี้มาทดสอบให้กับผู้ป่วยหรือคนที่ถูกตัวคุ้นตัดกัด คนที่ถูกกัดไปแล้วอาการบวมเป่งก็จะบวมมากหลังจากทาเคอร์คิวมินทา Relax Cream ตัวนี้เข้าไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงอาการบวมก็ค่อยยุบลงส่วนอีกรายหนึ่งคือเป็นแม่บ้านในโครงการหลวงซึ่งขณะนั้นกำลังถูกตัวคุ้นกัดเหมือนกันหลังจากกัดเสร็จปุ๊บเราใช้ครีม Relax เนี่ยทาเดี๋ยวนั้นเลยปรากฏว่ามันลดอาการอักเสบไม่ให้เกิดขึ้นนะครับข้อเสียของสารตัวนี้มีอยู่นิดเดียว 1 เนื่องจากว่ามีสารสกัดของสารขมิ้นชันจึงทำให้มีสีเหลืองแต่ก็มีเพียงนิดเดียวเองแล้วข้อที่2เรามีสารสกัดจากพริกเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วนะครับเราควรจะล้างมือให้สะอาดเพราะว่าถ้ามือของเราไปสัมผัสยังจุดอ่อนเนื้ออ่อนของผิวหนังเนี่ยจะเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนได้นะครับนี่คือของดีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะฝากพวกเราเอาไว้ณที่นี่นะครับ